เข้าใจว่าสีทองมันสีทองตั้งแต่หน่อย มันสีเขียวกันมันมา อืม รสชาติดีครับ สวัสดีครับวันนี้อำเภอปทุมราชวงศานะครับผมนายอำเภอปทุมราชวงศานะครับพาพี่น้องมาเยี่ยม ชมสวนซึ่งพื้นที่ของอำเภอปทุมราชวงศานะครับก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับในบริเวณใกล้เคียงนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยหินกองซึ่งเป็นอ่างที่หล่อเลี้ยงชีวิตของพี่น้องในพื้นที่ของตำบลคำโพนกับตำบลห้วยนะครับที่ได้รับผลประโยชน์จากแหล่งน้ำนี้นะครับในบริเวณโดยรอบก็มีพี่น้องทำการเกษตรครับที่มีอาศัยแหล่งน้ำห้วยหินกองมาใช้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลคำโพนนะครับผู้ใหญ่มานิตนะครับหรือผู้ใหญ่ต่อได้บุกเบิกแล้วก็ทำการเกษตรนะครับซึ่งในบริเวณโดยรอบนี้ก็จะมีมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองซึ่งก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะครับเรามาก็อาจจะเหลือน้อยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีฝรั่งแล้วก็มีสวนปาล์มซึ่งเป็นสวนตัวอย่างที่เราจะนำเสนอถึงความอุดมสมบูรณ์ของอำเภอปทุมราชวงศาขอบคุณนะครับวันนี้ได้มาเยี่ยมมาชมผมขอบคุณครับ
ครับเริ่มที่กับพื้นที่แถวนี้นะครับติดอ่างหินกองนี่นะครับก็เป็นส่วนมากก็สิเป็นพืชเชิงเดียวซะส่วนมากนะครับเป็นเป็นยางเป็น มันสำปะหลังนะครับ ส่วนของผมนี่เป็น เป็นปาล์มน้ำมันนะครับทั้งหมดเลยพื้นที่สามสิบห้าไร่ที่ตรงนี้นะครับ เอานั่นก็ เฮ็ดปาล์มอยู่หลายปีนะครับก็รู้สึกว่ามันเป็น ความบ่หลากหลายหนึ่งเสียดายน้ำนะครับน้ำเขาอยู่ไกลอ่าง ก็เลยมาปรับเปลี่ยนเรื่องของ การจัดการพื้นที่นะครับก็มาแบ่งออกเอาปาล์มออกจากเก้าไร่นะครับตรงตรงนี้นะครับผสมผสานมีบักสีดาบักบวง บักกล้วยนะครับหลาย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 แนวนะครับทั้งผุ่นก็เป็นส่วนของผัก ปลอดสารนะครับทั้งทั้งโรงเรือนทั้งทั้งเทิงนะครับหนึ่งน้ำเฮาบ่อึดนะครับน้ำน้ำอ่างหินกองที่เฮามีอยู่แล้วนี่นะครับแต่ว่า ตรงนี้เป็นที่ที่ที่สูงที่สูงนะครับก็ดึงน้ำขึ้นมาแต่กี้ก็สิเป็นตะตะปามอย่างเดียวค่าเสียวน้ำมาใส่ปาล์มก็ ต้นทุนก็บ่บ่มีนะครับเอาเอามาเฮ็ดหลากหลายดีกว่า เอามาเฮ็ดผสมผสานดีกว่าตอนนี้พืชบักม่วงนี่ก็สิได้ประมาณ สี่ปีแล้วครับสี่ปีกำลังให้ผลผลิต ตั้งแต่ปีกายจนฮอดปีปีนี้แล้วนะครับก็ได้หลายเติบอยู่นะครับก็ ก็บ่อึดอยากอึดกินมันคงทางอาหารนะครับ คือหันไปทางใดก็มีแนวสิกินนี่มีแนวสิฝากว่าซั่นหมู่มาหาก็ ก็มีแนวฝากมีแนวตอนนะครับ อันนี้ก็สำหรับพื้นที่ ของผมในส่วนนี้นะครับส่วน พี่น้องทั้งพุ่นก็กำลังเริ่มทยอย เฮ็ดตามๆกันนะครับมีมีสวนมะม่วงหลายสวนแล้วนะครับตอนนี้คือ ถ้ามันเป็นไปได้นะครับผมก็อยาก ร่วมตัวกันคือคันหากว่าเป็นสวนมะม่วงกับเป็น ผู้ละบ่หลายก็ได้นะครับผู้ละไร่สองไร่ ร่วมแล้วให้มันเป็นร้อยไร่ได้จังซี่เฮาก็ ก็บ่มีปัญหาทั้งทั้งตลาดนะครับทั้งสำหรับทั้งบ้านเฮานะครับเรื่องของมะม่วงมีบ่พอหรอกครับ มีร้อยไร่พันไร่ก็บ่พอนะครับสำหรับการขายการตลาดบ่บ่ได้มีปัญหาเลยนะครับทุกสิ่งอย่างนะครับบักซีดา ตัดปุ๊บออกเบิดมือเดียวโลดนะครับ ตัวนี้ก็บ่บ่เป็นปัญหาเรื่องของการตลาดนะครับก็ อยากเชิญชวนพี่น้องอยู่นะครับในเรื่องของอ่าการ จัดสรรที่ดินเจ้าของ ประเภทว่าเป็นพืชเชิงเดียวเอ่ยขั้นเฮาตัดออกมาเฮ็ดได้ผสมผสานก็สิ สิดีกว่านะครับปลูกหญ้าเลี้ยงงัว ผสมผสานกันไปนะครับมันก็สิบ่เป็น บ่เป็นภาระกับพืชเฮาดอกนะครับผม
อ่างเก็บน้ำห้วยหินกอง เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรที่สำคัญของอำเภอปทุมราชวงศา มีพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ ความจุน้ำ สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ครอบคลุมพื้นที่ตำบลนาว่า ตำบลห้วย และตำบลคำโพน เป็นแหล่งชุ่มน้ำที่สำคัญ หล่อเลี้ยงภาคการเกษตรในพื้นที่อำเภอปทุมราชวงศา ส่วนผู้ใหญ่บ้านมานิตพิมสุตะ หรือผู้ใหญ่ต่อ ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลคำโพน อำเภอปทุมราชวงศา ซึ่งเป็นผู้นำเกษตรกรหัวไวใจสู้ ในการปรับเปลี่ยนพื้นที่การเกษตรเชิงเดี่ยว ได้แก่มันสำปะหลัง เป็นไร่นาสวนผสม เน้นการปลูกไม้ผลที่สอดคล้องกับพื้นที่ ได้แก่มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ฝรั่งกิมจู พืชผักสวนครัวจำนวน เก้า ไร่ โดยผันน้ำจากอ่างหินกองมาใช้ในแปลง ซึ่งในฤดูการผลิตที่ผ่านมา พบว่าได้ผลผลิตค่อนข้างน่าพอใจ ตลอดจนเครือข่ายเกษตรกรในแปลงข้างเคียง ได้มาศึกษาเรียนรู้ ขยายผลในพื้นที่ และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่สำคัญของอำเภอปทุมราชวงศาต่อไป